สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาในช่องบ้านส้องประกันชีวิตในช่อง YouTube แห่งนี้นะครับ สวัสดีครับ อ่ะ ทีนี้ผมก็จะมาพูดต่อจากคลิปที่แล้วนะครับว่า คลิปนี้ก็ จะตั้งคำถามกับ ท่านผู้ชมว่า ทำไมเราต้องมีประกันชีวิต นะครับ ไม่มีได้ไหม ได้ครับ ไม่ผิด นะครับ แต่ทำไมมีคนหลายหลายคนนะครับ มีประกันชีวิตแล้วก็มีไม่ใช่น้อยนะครับ บางคนส่งเบี้ยประกันปีหนึ่งเป็นหลักล้านนะครับ บางคนมีทุนชีวิตนะ ตายไปเนี่ยมีค่าตัวถึงพันล้าน ยังมีเลยครับ ทำไมเขาซื้อ นะครับ เขาก็ไม่ใช่ว่าคนไม่มีความรู้ แต่ทำไมเขาถึงซื้อ นะครับอ่ะผมพูดคลิปที่แล้วก็คือประกันชีวิตนะครับ ก็เหมือนกับรถไฟขบวนหนึ่งนะครับ ที่ประกอบด้วยตัวทุนตัวหัวรถจักรและก็โบกี้พ่วงนะครับ ทีนี้ผมจะพูดก่อนว่าทำไมเราต้องซื้อประกันชีวิตอันดับแรกก่อน เรารู้แล้วว่ามนุษย์เรานะครับ เกิดแก่เจ็บตายนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่มันยังมีสิ่งเหล่านี้ ประกันชีวิตยังมีความสำคัญต่อ มวลมนุษย์โลกเสมอ นะครับ เกิดขึ้นเลยครับ พอเริ่มเกิดพับ ผมว่าทุกคนเคยที่มีลูกอยู่ก็พอจะรู้ พอมีลูกพับเกิดพับคุณคิดอะไร คิดในเรื่อง จะเลี้ยงลูกยังไง โตขึ้นจะเข้าเรียนที่ไหน ศึกษาที่ไหน ตั้งเป้าจะให้เป็นอะไร ต้องใช้เงินเท่าไหร่ เริ่มคิดแล้วครับ ตัวที่สอง ถ้าลูกเจ็บป่วยไข้ ต้องเข้าโรงพยาบาล อยากจะให้เข้าโรงพยาบาลอย่างไร ดีไหม อย่างไรไหม มันก็เริ่มมาเกี่ยวข้องแล้วครับ พอเริ่มคุณเริ่มคิดปั๊บประกันชีวิตก็เริ่มจะเข้ามา นะครับ แม้แต่คนที่มีสวัสดิการแห่งรัฐที่ก็ตาม แต่บางคนไม่พอใจสวัสดิการแห่งรัฐ ก็ต้องมาซื้อประกันชีวิต นะครับ นี่คือเกิดนะครับ แก่ หรือเจ็บแน่นอน นะครับ เวลาผ่านไปเมื่ออายุมากขึ้น ความเสื่อมของสังขารก็มากขึ้น โอกาสจะป่วยด้วยโรคต่างๆก็มีมากมาย ความแก่ก็เป็นเหตุผลหนึ่ง หรือแก่แล้วจะวางแผนเกษียณอายุอย่างไร บางคนเก็บตังค์ไม่ได้ครับ บังคับตัวเองคือใจนี่คือไม่ไม่ไม่สามารถเก็บเงิน ไม่มีความหนักแน่นพอที่จะเก็บเงินได้ ก็ต้องใช้ประกันชีวิตเป็นคนเก็บเงินก็ได้ว่าซื้อทุนประกันเท่านี้เมื่ออายุเท่านั้นจะมีเงินเหลือเท่านี้แน่นอนอย่างเงี้ย นี่เขาเรียกว่า แก่วางแผนแก่ ก็มีครับ เกิดแก่นะครับ เจ็บก็คือทั้งอุบัติเหตุและก็ป่วยไข้ แน่นอนว่าต้องมีกลุ่มค่ารักษาพยาบาลที่ดีมีกลุ่มค่าชดเชยจากการสูญเสียเวลาหรือการขาดโอกาสในการทำงาน หรือต้องมีเงินก้อนสนับสนุนจาก สี่สิบ โรคร้าย หรือเงินชดเชยจากอุบัติเหตุ นะ หรือเงินนอนจากโรคร้ายโรคมะเร็งก็ได้ นะครับ เจ็บ นะ อุบัติเหตุ ตายเหรอครับ ครับ ตายทุกคนก็คือต้องตาย แต่ถ้าตาย แล้วไม่เป็นภาระลูกหลาน หรือตายแล้วยังมีค่านะครับ หมูเป็ดไก่ยังมีตกกิโลละเท่านี้บาท หมูหนึ่งตัวสมมติหนึ่งร้อยกิโลนะครับ กิโลละหนึ่งร้อยบาท ก็มีมูลค่าเป็นหมื่นแล้วครับ แต่บางคนไม่มีค่าตัวเลยสักบาทเลยถ้าเสียชีวิตไป แถมยังเป็นภาระให้คนอื่นในการจัดการเรื่องศพอีกอะไรอีก นี่คือเขาเรียกว่าไม่ได้วางแผนนะครับ เพราะฉะนั้นการสูญเสียชีวิตของคนไม่ว่าจากไปก่อนวัยอันควร หรือจากไปในวัยอันควรนะครับ มันก็มีปัญหาทั้งหมดนะครับ คนจากไปก่อนวัยอันควร เขาอาจจะทิ้งภาระหนี้สินไว้ตอนที่คุณยังมีชีวิตอยู่ หนี้สินนั้นภรรยาลูกก็ต้องมารับต่อนะครับ หรือถ้าไม่เป็นหนี้สินก็เรื่องการจัดการค่าใช้จ่ายในงานศพก็ต้องมีนะครับ นี่คือการจากไป จากไปตอนแก่ก็เหมือนกันครับ ทุกอย่างก็ต้องมีจากไปแล้วให้มันมีค่านะครับ ถ้าคุณต้องการจากไปให้มีค่าหรือมีหนี้สิน สมมติว่าผมสมมติเลย คุณมีหนี้สินอยู่สิบล้านใช่ไหมครับ วันนี้ถ้าคุณทำทุนประกันชีวิตได้สิบล้าน แน่นอนว่าวันหนึ่งคุณจากไป มันก็จะมีเงินส่งตรงให้ถึงทายาทคุณสิบล้านแน่นอนนะครับ แล้วคุณอย่าลืมว่านะตัวทุนประกันชีวิตนี่จะต่างจากอย่างอื่นนะครับ จะต่างอย่างอื่นเดี๋ยวผมจะลงลึกให้ฟังนะครับ แต่นี่ให้เข้าใจว่าทำไมคุณต้องมีประกันชีวิตอ่าป่วยไข้ผมบอกแล้วค่ารักษาพยาบาลนะครับ คุณก็จำเป็นจะต้องมี ถ้าคุณไม่มีคุณก็ต้องไปอยู่โรงพยาบาลของรัฐ ซึ่งมันมีการแออัดนะครับ บางครั้งบางคนรับสภาพไม่ได้ก็มีนะครับ ก็เลยเจ็บป่วยก็ต้องมีตัวนี้นะครับ นี่คือทำไมคุณต้องมีประกันนะครับ บางคนพอป่วยไข้แล้วไม่ได้ทำงานกินเงินเดือน แต่ว่าทำงานรายได้เป็นวันๆ เช่นขายค้าขายขายของ ขายก๋วยเตี๋ยวขายอะไรเป็นวันๆที่มีรายได้เป็นรายวัน แต่เมื่อคุณป่วยไปพักไปนอนโรงพยาบาลห้าวันสิบวันทำให้รายได้คุณหายอ่ะใช่ไหมครับ มีอะไรมาทดแทนรายได้คุณได้บ้าง ถ้าคุณซื้อประกันชีวิตคุณก็ซื้อค่าชดเชยรายได้ของคุณได้นะครับ มาทดแทนกันเวลาคุณป่วย โดยคุณยอมเสี่ยงซื้อเบี้ยประกันเพียงส่วนน้อยนะครับ หรือเวบางครั้งบางคนเกิดอุบัติเหตุนะครับ ตั้งแต่เบาจนถึงหนัก เบาก็คือบางทีเจ็บแต่ว่ายังทำงานได้ หนักคือหนักระดับกลางนะครับ คือบางทีก็ไม่ถึงขั้นต้องนอนโรงพยาบาล แต่ออกทำงานไม่ได้ต้องพักอยู่ที่บ้านอย่างเงี้ย หรือหนักถึงขั้นต้องนอนโรงพยาบาลนะ ทุกอย่างตัวนี้จะออกมาเป็นเงินชดเชยให้กับคุณได้นะครับ นี่คือตัวว่าทำไมคุณต้องมี นะครับ ต้องมีประกันนะครับ หรือบางครั้งโชคร้ายนะครับ ป่วยด้วยโรคร้ายแรงไม่ว่ากลุ่มมะเร็งโรคหัวใจเนื้องอกในสมอง พวกเปลี่ยนถ่ายอวัยวะ หรืออุบัติเหตุที่รุนแรงต้องต้องสูญเสียอวัยวะต่างๆนะครับ ก็คือกลุ่ม สี่สิบ โรคร้าย กลุ่มนี้ก็จะมาช่วยเสริมยังไงครับเขาช่วยเสริมคุณในกรณีที่ว่าสมมติว่าคุณป่วยอ่ะคุณซื้อทุนชีวิตไว้แล้วสิบล้าน แต่ถ้าไม่ซื้อตัวนี้สมมติว่าป่วยขึ้นมาแล้วต้องมีค่ารักษาเยอะๆอ่ะ แล้วจะเอาเงินที่ไหน หรือต้องมีค่าใช้จ่ายอย่างอื่น แต่ถ้ามีสัญญาตัวนี้อยู่มีเงินก้อนเข้ามาสมมติซื้อไว้ห้าล้านอ่ะเขาเอาเงินมาให้คุณก่อนเงินก้อนเลยคือห้าล้านนะครับ แต่คุณยังไม่เสียชีวิตใช่ไหมครับ ตัวนี้จะเขาจะช่วยเยียวยาเมื่อคุณเจอโรคร้ายแรงไม่ว่าทั้งค่ารักษาหรือค่าใช้จ่ายต่างๆใช่ไหมครับ หรือ โรคที่เป็นมะเร็งทั้งห้าสิบจุดหรือ ตับแข็งถุงลมโป่งพองกล้ามเนื้อเสื่อมกลุ่มนี้มันมีอยู่หกโรคเจ็ดโรคนะครับ ถ้าป่วยขึ้นเมื่อไหร่ตัวนี้สมมติคุณซื้อหนึ่งล้านก็มีเงินชดเชยให้นอกอีกวันละหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น สิบวันแสนสิบวันแสนถ้าซื้อสองล้านก็วันละสองหมื่น ใช่ไหมถ้าซื้อสามล้านก็วันละสามหมื่นถ้าซื้อสิบล้านก็วันละแสนอย่างเงี้ยนอนสิบวันก็ล้านหนึ่งแล้วอย่างเงี้ยนะครับนี่คือสัญญากลุ่มโรคร้ายแรงที่คุณมาตอบโจทย์มาแก้ปัญหาต่างๆในชีวิตหรือแม้แต่สัญญาเล็กๆน้อยๆเรื่อง พี เอ นี่คือถามว่าทำไมต้องมีประกันชีวิตนะครับ เพราะมนุษย์เรายืนอยู่ในกับความเสี่ยงทุกวัน โอกาสที่จะจากไปในวันไหนก็ไม่ทราบนะครับ ทั้งการจากไปถ้าจากไปมันก็จบจบก็คือจ่ายตัวทุนชีวิต ตัวนี้นะครับแต่ถ้ายังไม่จากไปต้องอยู่ในโรงพยาบาลต้องก็ต้องให้ตัวนี้รับผิดชอบ ถ้าสูญเสียโอกาสรายได้ในการ รายได้ประจำวันก็ต้องให้ค่าชดเชยรับผิดชอบถ้ามีบาดแผลอุบัติเหตุก็ต้องให้สัญญาอุบัติเหตุเป็นคนรับผิดชอบในการจ่ายนะครับถ้าเจอโรคร้ายแรงก็ต้องให้มีกลุ่มสัญญาโรคร้ายแรงมา จ่ายคุณเพื่อให้มาเยียวยาหรือ ทดแทนกับการเสียโอกาสในการทำงานหรือค่าใช้จ่ายเสริมนะครับตรงนี้หรือสัญญามะเร็งนะครับนี่ครับท่านพอเห็นภาพไหมว่าทำไมเราต้องมีประกันชีวิตนะครับ ประกันชีวิตหลายท่านบอกว่าอ้าว ตายไปแล้วก็จบกัน ใช่ครับ ท่านอาจจะจบแต่คนข้างหลังไม่จบเพราะว่าท่านอาจจะสร้างหนึ่งแน่นอนคนหนึ่งคนคนหนึ่งคนนะครับความสามารถบวกเวลาเท่ากับรายได้บางคนเงินเดือนเดือนละแสน ผมสมมติเดือนละแสนปีละล้านสอง สมมุติคุณอายุสี่สิบปีคุณยังมีโอกาสทำงานจนเกษียณได้ถึงอายุหกสิบผมสมมุตินะตรงนี้ยี่สิบปี นะถ้าคุณเสียชีวิตก่อนยี่สิบปี คุณทิ้งโอกาสคุณไปนะปีละล้านสองล้านสองนี้ยี่สิบกว่าล้านนะครับ ยี่สิบ กว่าล้านคุณทิ้งไปเลยแล้วคำถามกลับว่าใครมาเยียวยาให้คุณได้ยี่สิบกว่าล้านนี้คือค่าความสามารถของคุณนะครับแต่ถ้าวันนี้ถ้าคุณซื้อทุนชีวิตไว้ยี่สิบกว่าล้านแน่นอนว่าคุณไม่ประมาท คุณเดินทางขึ้นไปเหนือล่องใต้ คุณ ไม่ คุณเอารายได้ของคุณในอนาคตทิ้งไว้ที่บ้านมันจะไม่ไปกับตัวคุณด้วย จริงไหมครับ นี่คือความไม่ประมาท ในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆในเรื่องของการสูญเสียชีวิต นะครับ เพราะฉะนั้น การที่เราเข้าใจว่าความจำเป็นว่าทำไมตัวเราต้องมีประกันชีวิต นะครับการประกันชีวิตคือการยอมเสียเงินส่วนน้อยเพื่อคุ้มครองเงินส่วนใหญ่ นะครับ หลายคนนะครับแล้วบางคนนะครับก็คิดว่า ถ้าร่างกายแข็งแรงจะไม่ซื้อประกันชีวิตก่อนเพราะคิดว่าเสียเปรียบขาดทุนแต่คุณอย่าลืมว่านะสัญญาตัวทุนชีวิตตัวนี้นะครับ คุณยิ่งอยู่นานนะเบี้ยประกันยิ่งสูงขึ้นสมมุตินะครับตอนคุณอายุยี่สิบห้าปีคุณซื้อทุนประกันตัวนี้ หนึ่งแสน บาท จ่ายเงินผมจ่ายเงินแค่สมมุตินะครับจ่ายเงินแค่ สองพันห้าร้อย แต่ถ้าคุณปล่อยอายุคนล่วงเลยไปถึงสมมุตินะผ่านไปสักสี่สิบห้าปีนะ จาก สองพันห้าร้อย มันจะเป็น สี่พันห้าร้อย ขึ้นมานะความคุ้มครองเท่ากันแบบประกันเดียวกัน คุณซื้อแต่ต้นๆคุณได้เปรียบนะครับ ได้เปรียบ นะครับมันจะจบจบจบแล้วก็ได้ซื้อในราคาต่ำนะครับ นี่คือ นะหรือบางคน นะครับ จะซื้อเมื่อสุขภาพตัวเองไม่ดีแล้วเจอโรคแล้วเจออย่างนู้นแล้วแน่นอนว่าว่าคุณจะซื้อประกันไม่ได้ซื้อไม่ได้บางคนซื้อไม่ได้เลยแม้กระทั่งตัวทุนชีวิตนะไม่ต้องพูดถึงเรื่องค่ารักษาเลยแต่บางคนก็อาจจะได้ค่ารักษา ด้วย แต่ถูกเพิ่มเบี้ยค่ารักษาหรือถูกยกเว้นโรคนั้นๆก็เป็นไปได้นะครับค่าชดเชยก็เหมือนกันเกิดขึ้นได้หมดเพราะงั้นการซื้อประกันสิ่งที่ดีที่สุดซื้อตอนที่สุขภาพดีสุขภาพพร้อมไม่มีประวัติในโรงพยาบาลหรือประวัตินั้นไม่รุนแรงนะครับเพราะอะไรครับหนึ่งอนุมัติให้จ่ายเงินน้อยนะคุ้มครองเต็มระบบ นะครับสัญญาทุกตัวซื้อได้ นะครับจะดีที่สุดนะครับ นะครับโอเคงั้นคลิปตรงนี้ผมขอจบว่าทำไมเราต้อง มีประกันชีวิตนะครับขอบคุณมากครับ